สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะช่องหมีตามเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาดูคลิปตลกกัน นี่กดไปที่พิมพ์นะคะ ก็จะ
เขารู้ตั้งแต่แรกแล้วอีปอบอยู่อีโนเตด
อันนี้นี่กดตรงไหนวะ มึงก็ว่าปรับใหญ่กว่ากูอีกนะ <laughs> ให้เราพูดว่าคลิปตลกใช่ไหมอืม
อือฮึ
อืมใช่
เออคือว่าวันนี้ค่ะเราอยู่ข้างบนบ้านนะคะเราไม่ได้ลงมาทางล่างนะคะ เพราะว่าเราติดโควิด
นี่พูดมั่ว วันนี้ไปเดินไปเล่นถ่ายคลิป นี่มาดูคลิปตลกพี่แป้งนี่เราดูแล้วมัน
วันนี้นะคะ เราอยู่แต่บนบ้านนะคะไม่ได้ลงไปข้างล่าง
อันนี้เนี่ยฉันดูแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ลงข้างล่างนะคะ มีแต่ ข้างบนนะคะเล่นเกม
อุ้ยมึงถ้าเรามวยอภิตันจะอีมวยนี่
อืมอืมอืมเมื่อกี้นี้เราเมื่อกี้
โน่ตีโน่
Dino Dino.
อันนี้ไม่มีน้ำทุกคนนะ
Mek guyu-guyu telas ya. Los. Dino Dino Riko suku
ว่าแล้วทำไมคนที่โรงเรียนก็ชอบร้องเพลง
Dino Dino sing riko.
ไม่เอาเลยค่ะ คำที่จะช่วยเดียวนี่
Dodo iki.
ตีเนาะ โกซูกี ไปหาคลิปต่อค่ะ
โอ้
อุ้ยอันนี้
You
เอ้ยอันนี้อันนี้กูจำได้
you มีเงินสิบล้านอ่ะ you เอาทำอะไรวะ
จะเอาไปรื้อบ้าน
you you มีเงินสิบล้านอ่ะ you เอาทำอะไรวะ
จะเอาไปรื้อบ้าน
มึงรื้อทำเหี้ยอะไรบ้านเนี่ยฮะ มันมาสภาพเดิมให้คนอื่นขอต่อเติมได้หรือไง แล้วเงินที่เหลือ
จะเอาไปรื้อรถ
มึงรื้อทำไมวะมาสภาพเดิมก็ขี่ได้อยู่แล้ว
เอา
ไม่สนุก
นอกจากรื้อบ้านกับรื้อรถแล้วจะให้กูทำอะไรล่ะไอเฮีย
อ้าว แล้วความฝันของ you อ่ะ you ทำอะไร
อยากเปิดร้านควยแนวมะม่วง
อะไรนะ
ควยแนวมะม่วง
โอ้โหโอ้ย
เอาเขาเรียกว่าข้าวเหนียว
you you you
เอ้ยอันนี้กูจำได้ไอ้
มะม่วง
อันเนี้ยประเทศไทยเขาเรียกว่าฝนตกอ่ะ
เหี้ยนี่ของกูกู
เอออย่าพูดดิ
แล้วบ้าน you เรียกว่าอะไรอ่ะ
ฝนตก
ฮะ
ฝนตก
แล้วตอนเช้าตกปะวะ
ตกแตกออกเลย
ตกแต่ออกเลยไอ้สัสแล้วไอ้ตอนเย็นอ่ะ
ฝนก็ตกตกแรงมากเลย
เพลงตลกนะผู้แพ้ตบหัว
ตดแรงเลยอ่ะ แล้วกลางคืนอ่ะ
เอออีนี่
ตกตกเป็นน้ำ
ตดเป็นน้ำเลยอ่ะ แล้วมึงไม่ขี้เลยอะไรไอ้สัตว์
อะไรผู้แพ้ตบตบหัว
ตดยังไงวะ
หลวงพ่อยิ้มตอบผมว่าองค์พระศาสดาเคยตามหาว่าทุกข์นั้นมา
รวยด้วยรวยด้วยรวยมากกว่าดู
เออดูกูพอได้
จากที่ใด ขอให้โยมลองทดลองดู
ดูสไปเดอร์
ไหนพี่ตลกผู้แพ้ตบหัว
จะรู้ว่าคืออะไร
ไอ้กดเลยนะคะ
นายโยมลองลืมตานานๆสักห้านาทีแล้วไม่ต้องหลับตาเลยสักวินาทีถึงแม้ว่าลมจะแรงเท่าไรกลั้นใจให้ดีนายโยมนายโยมให้ฝืนหยัดยืนไว้นายโยมเป็นไงเหนื่อยไหม
นี่อย่าไปดูร้าน เดี๋ยวไม่ไม่ เดี๋ยวเขาด่าเรา ไม่ได้เข้ากลับบ้านแล้ว พ่อไปทำงานค่ะ พ่อไม่ได้กลับบ้านมา
ที่ไม่หลับตาทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องโรย
อุ้ยอันนี้เราชอบดูเราชอบ
พี่ตาดูมึงกระเท
ราเมื่อ
ดูว่าเขาปกปิดดีแค่ไหนนะคะ
ยกระเท ย
ดู
อ๋อเราชอบดู
นี่อ่ะดูเนื้อครีมนี่ ดู ใช่ ใช่ โอ๊ย
มึงเขาเรียกว่าตลกเลยเหรอ แล้วก็ตลกเสียงอีสานเราชอบดูมากเนาะ
อี คากุยวะ เดี๋ยวกูก็หาดูแน่ร้อน
อย่าดูเรื่องหลอนเลยมึงกูแดนหนีก่อนมึงเด้อ
กูกลัวผี
งั้นเราดูเรื่องหลอนกันไหม
เออผีก็ไม่กลัวแล้วตอนนี้กูกลัวผีหนึ่ง
ผีอะไร
ผีสี่ <laughs> ก็ก่อนกูแต่งตัวละครผู้ชายไม่รู้มันเข้ามาทางกูได้ไง
มึงไม่เอานานี่นะ
เอฟ ซี ก็มันเข้ามาทางกูได้ไงวะในเมื่อกูแต่งตัวละครผู้ชายไม่รู้มันรู้สึกกูได้ไง
ไม่กลัวได้กูกลัว
แม่มเอ้ยแม่ม
มึงจะอาบน้ำเสือคือรู้
ทางมาแล้วเด้อแม่ม ฮอดแล้วเด้อนี่แม่ม
ไม่ไม่ปกติถ้าเราดูหนังผีเราก็จะไม่อาบน้ำ
โอดเอาเด้อแม่ม
มึงอาบน้ำปลา
เนาะ
ถ้าอาบอยู่ตอนเช้าเราไม่ชอบอาบตอนเช้า
กูพางมาหาแม่หมอแล้วนี่แม่ม
ก็รู้ไม่ชอบอาบน้ำ
โอดเอาแม่ม หมอไวๆเด้อแม่เอ้ย
เอา
ก็เป็นเดือนแล้วบ่นี่นะ เป็นได้เดือนนึงแล้วนะแม่หมอ สองคืนมันก็นอนหลับๆตื่นๆเทื่อมันก็เหลือเทื่อมันก็ละเมอไป
น่ากลัวกูผี
เป็นยากเลย
อ่า
ละเมอไปขาด
ได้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  กูหน้าผี กูไม่ดูนะหลอนในแอลลี่อยากกูไม่ชอบกลัวกูดูแล้วกูกลัว
โอ้ยหนูอีนี่ซีรีส์จีนมาอีกแล้ว
เฮ้ยมึงกูดูแล้วอันนี้ นี่มันจะเตือน ป้าเสียง มึงกูไม่ชอบดูหลอนตอนก่อนนอนมึงดูนะ
อืม
มึงดูนะอ่ะพี่ตูนเราดูแล้วอีอันนี้ยิ่งน่ากลัวอันนี้จอมปลอมนะคะ ไม่ได้พูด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 เลยนิ้วเหรอ
ไอ้เหี้ยจอ อืม
นิ้ว ไปตอนห้า
กลัวไอ้เหี้ย เอ้า
เฮ้ยเราจะดูอันไหนดี
เออ
นี่นี่อุ้ยดูซ่องพี่ปินก็แย่ละสปุกกี้ดีวีไม่ค่อยมีเรื่องหลอนนะ โหดังผีก็พูดเลยเนาะเรื่องผีเหรอ น่าสนใจไหมมึง
ไม่มันยาวดูผีโผล่หน้าก็
อันนี้เราทำท่านอน เนาะ
อืม
นี่ไงมึงอีนี่ไงมึงจำได้ไหม
เรื่องราวลึกลับน่ากลัว
ไม่ตั้งใจ
กูมึงกูไม่
มันก็สามารถเกิด
ให้เห็นมันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นอย่ามามองอย่างนั้นฉันไม่ได้ทำอะไร
ชอบ กูไม่เอาเลยเด้อ เราต้องเอาแบบที่ที่ที่ไม่ใช่อันนั้นอะ
ผีกูบอกฟัง
อยากจะจับมือเขา
ที่ไม่ใช่เขาเล่าอ่ะ
เมื่อวานเมื่อวานนี้กูเล่นเกมเมื่อวานนี้กูเล่นเกมแต่งตัวละครผู้ชายก็สิหา
ทำจริงจะเกี่ยวอะไรตรงไหน ก็ยังแอบสงสัยว่าเธอทำไมยังแค่ อย่าอย่าอย่ามาห่วงมีสิทธิ์คงได้รู้แล้วเธอเป็นอะไร
ตกใจไหมมึงกูดูหน้าเมื่อกี้กูตกใจ เนี่ย กูนึกว่าอะไรเนี่ย นี่บังละ
ไม่จำเป็นต้องรู้ดูไม่ออกใช่ไหมเลิก
เข้ามาดูเฮ้ยผีผีอะไรนะเขาเรียก
ทุกคนครับนี่คือผีใน
วุ่นวายกันนะ
TikTok เดี๋ยวเราจะลองแชทถามผีดู
นี่เป็นรูปซาตานแน่
พิมพ์เป็นตัวเลขนี่เขาจะตอบทุกครั้งเลยนะหรือว่านี่จะเป็นรหัสลับในตำนาน เดี๋ยวเราจะลองพิมพ์เป็นภาษาไทยดู ว่าเขาจะตอบไหม
รู้แค่ไม่รักเธออีกแล้วก็พอมา
เอาไม่แจ้ง
สรุปว่าผีไม่แมน
เท่กว่ามึง
ทุกคนครับนี่คือผีใน TikTok เดี๋ยวเราจะลองแชท
ไม่ใช่ติ๊กต็อกนะ รูปนี้
ไม่ไม่เอลพีนะคะไม่ใช่
เอ้ยมึงลองเอาลองมาหาผีอันนี้เนี่ย
มึงกูไม่เอานะเอ้ยผีโมโม่เขาเรียก
เออ
ไม่เอาเจอแต่ผีนี่กูไม่เอานะมึงปล่อยไม่ไม่ไม่
มึงมึงกูมีคลิปมึงใช่มึงดู นี่จะเพิ่มจะเพิ่ม
ฉันภูมิใจที่ได้เป็นกระเทย
ฮะ
มึง
ผีสาวปากฉีกเป็นตำนานจาก
มึงครับ
เรากลัวผีปากฉีก
ฮะ
ใช่เรากลัวผีที่เรากลัวมากที่สุดคือผีปากฉีก
กูว่าผี เอฟ ซี
มึงไม่เอา มึงผีมือแดงน่ายิ่งกว่า โหผีโกงก็
ไหนกูลองหาผีอันหนึ่งสิผีที่น่ากลัว
เฮ้ยพี่มึงผีรถไฟกันนะ
ไม่รู้แล้ว
มึงอย่าเอาผีนี่นะผีโมโม่ กูตกใจเชียว
<laughs>
ฉันภูมิใจที่ได้เป็นกระเทย
ถ้าถ้าเกิดว่าจะถ้าเกิดว่าอยากให้ผู้ชายชอบเราต้องแอปแบล
ไอ้เปิดบ้านมึงดิ
แอปแบลตัวนี้ เนี่ย
ฉันภูมิใจ ได้เป็นกระเทย
กูยิ่งกลัวผีดังๆอยู่ มึงรู้กู
ทำไมเขาไม่พูด
มึงปิดใช่ไหม
มึงห้ามดูหน้าเขาเราดูแต่เสื้อพอ โอ้โหมึงไม่เห็นอันนี้
กูกลัวผีดัง
ผีนางรำ ขึ้นชื่อว่าเป็นผีที่น่ากลัวมากที่สุดในไทย ผีนางรำจะแต่งกายด้วยชุดนางรำหรือชุดโขนเต็มยศ ปรากฏกายให้เห็นในท่าร่ายรำช้าๆ อ่อนช้อย แต่แฝงไปด้วยความน่ากลัวสุดขนลุก มาพร้อมเสียงบรรเลงดนตรีไทยที่วังเวง ซึ่งส่วน
เดียวนะในมึงบอกว่ามึงเลิกกลัวผีนางรำแล้วไง โอ้ไอดีนี่มึงจะไม่เรียกแม่เลยตอนนี้วะ ร้อนมากเลย
กูกลัวผีดังๆ
มึงไม่เอานะผีอันนี้เนี่ย มึงผีตุ๊กตายังง่ายกว่า
ผีดัง
ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าผีนางรำแล้วมึง
ผีสาวปาก
โอ้ไม่อยากดูอ่ะดูปากเขาก็รู้
อะไรอยู่ ยิ่งกลัวผีดำ
นี่มึงอันนี้ไงมันเอาจริงอันนี้มึงยิ่งเอาจริงสัว
เออมามึงผีอันนี้ออกมาเลยครับก็มาสิครับ
มึงอย่าอย่าเออผีนี้
กูคนแมนอยู่แล้ว
นะอันนี้นี่มันจะโผล่ให้เราดู ลืม
ไม่มา
เอาเก็บมันนี้มาไว้ นี่นี่อย่าทุบเธอ
มึงมึงแอปแล้วมึงแอปแล้ว แอปแล้ว
เอาแค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอ
อืม มึงแอปแล้วอีมินตาแอปแล้วนะคะทุกคนไป
มึงไม่เอาแล้วนะมึงเอาหมอนมามึงเอาหมอนมา
อีมินตานะคะนางแอปแล้วมากค่ะ
หมอนใครไม่รู้กูเอาเลย
หมวกไม่เตี้ย
นี่ไงผีนี่นี่มันมาจริง นี่อันนี้นี่เราต้องดูเอาเมื่อกี้เราดูด้วยเนาะ
อืม ไม่รู้
อืมอันนี้ไงเกมนี้ไงที่เขาบอกว่าห้ามเล่นด่านที่ซื้อ
อ่านที่ฉี่ กูเล่นแล้วครั้งหนึ่ง
ได้ไหมตายไหม วิญญาณพามึงมาดูนี่แน่
แบบนี้
ต้องมีเสียงกลางเลย โอ้เสียงเสียงเสียงนิดนึงนะคะเราไม่กลัว โอ้โหอีนี่มาอีกแล้ว มึงปิดเสียงแล้วกูกลัวเสียง ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ใช่มันเป็นความกลัว
ที่ตอน
มึงหน้านี่นี่น่ากลัวกว่าผีอีก
ปวดที่ตอนนี้
นั่นเหมือนบ้านเราไหม
ใช่ มึงที่มาเขียน เราจะฟังนะ
โอ้หน้ามึงกลัวอีกดูหน้ามันทำดูมันทำ
หลอกผมเอง
โอ้มึงอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าซีจีเลย ซีจี อืม ไม่เชื่อกู
เออพรุ่งนี้นะคะสอบนะคะเป็นวันสอบของพวกเรานะคะและ
ไม่ถือหา
โอ้ยไม่ได้อ่านเลยมื้อนี้
ไม่มึงแล้วถ้าคุณครูขุดครูทองมีอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
คือทางนี้
โอ้ไม่ได้ผีกระจกอ่ะกูบอกว่าผีโผล่หน้าก่อน เอาเขาแกล้งคนเขาแกล้งคนซีจีซีจี
ไม่ค่ะ
เล่าเลย ไม่เล่าเลยนะ คุณไม่เล่นเลยนะ
ไม่บอกเลยพี่น่ากลัวกว่า
เออใช่น่ากลัวกว่าผีทุกอย่าง แต่เราจะไม่ดูเพราะเราจะอยู่นี่เรากลัวผี
มาเยี่ยมซอมบี้
บ้านมึงเรียกมาเฟียซอมบี้เหรอ
อมรินทร์แปดสิบเก้า
เออมึงอ๋อ ดูช่องโอปป้าแท็กซี่ไหม
ไม่
อาจุมา จันภูมิใจ
พรุ่งนี้นะคะเป็นวันสอบของพวกเรานะคะและพรุ่งนี้นะคะเราต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือแต่พวกเราไม่อ่านคุณครูก็ประกาศผลนะคะวันจันทร์นี้วันจันทร์นี้นะคะคุณครูก็ประกาศผลแล้วนักเรียนคะให้นักเรียนนะคะตั้งใจเรียนนะคะกลับบ้านให้อ่านหนังสือนะคะห้ามเล่นโทรศัพท์นะคะและพวกเรากลับบ้านมาเล่นเกมค่ะ และ
เขาเอ้ยมึงเขากล้าเล่นยังไงอ่ะ ดูดิเขากล้าเล่นยังไงอ่ะ
ผู้ชายกระหายมากโอ้ยกูชอบผู้ชายกระหายอุ้ยผู้ชายกระหาย
มึงด่านแรกมันจะง่ายใช่ไหม
ใช่
มึงเขากล้าเล่นยัง
มึงทำอะไรจากเมียมึงอะ ทำอะไรจากเมียมึง
ไอ้มือมันแค่เป็นเสียงปกติกูก็ทำ
มึงทำอะไรจากเมียมึงกูได้เสียงเตียงนะ กูได้เสียงตึม
คนไทยเหรอ
คนไทยกูได้เสียง YouTube ชิบอกให้ฟังไหมเพื่อนที่โรงเรียนกูนี่กวนตีน โดยเฉพาะกู
เฮ้ยมึงเขากล้าเล่นยังไงอ่ะเขาบอกว่าห้ามเล่นนี่นี่ด่านสองเลยนะ
เฮ้ยมึงเป็นพี่สาวกูมึงเป็นพี่สาวกูมึงเป็นพี่สาวกูเป็นเสียเสื้อสีน้ำเงิน
สีขาว
มึงเป็นพี่สาวกู
อุ้ยด่านสามมึงด่านสามอุ้ยตายแล้วว้ายตายแล้ว เฮ้ยเกมนี้ อุ้ยอ๋อนี่ซีจีซีจีซีจีกูไม่โง่ค่ะ
แม่มึงตาย อุ้ยมึงดูคลิปห้องน้ำ
วันนี้นะครับเราจะไปดูสิ่งก่อสร้างที่น่าขัดใจที่สุดของวิศวกร
อุ้ยอันนี้ตลกมาก
พวกเขาจะสามารถสร้างความสะดวกสบายให้ชีวิตเรา หรือว่าจะสร้างความลำบากแบบสามร้อย
เออดูตลกอันนี้ตลก
No
เปอร์เซ็นต์ให้กับชีวิต
ไม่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 
แล้วมึงเขาส่องทำไม
ไม่ควีนซ่อหล่อเลย อืม
ไม่ดูร้อนก่อนนอน
ชิบอกให้ฟังไหม คือว่าตอนเด็กตัวละครผู้ชาย เอฟ ซี ตอนแรกกูคิดว่ามึงนะมึง copy เอฟ ซี กูอะ
ป๊อปปี้มึงไปดูซื่อดีวะ
เออเอาไปมากูไปดูมันเอ้ามันเข้ามามันเข้ามามันเข้ามาได้ไง
เด็กตาดำกับแม่มึง
กูมันเป็นผีกูโรยมันตัวนี้ทุกวันนี้เวลากูจะอาบน้ำ
มึงอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
กูมันเป็นน่ะ
แตงโมนี่ดามาเฮ้ยอันนี้ไงจำได้ไหม ป้องกันไว้ค่ะ
กูปวดดัง
ออกเสียงคนเลยไม่รู้ค่ะ
เลยแม่บอกคู่อย่างไรเรื่องมือจะไปกันเห็นเด้อ
มือถือ เอล พี นะคะมีแต่เมกี้ไม่เชื่ออะไรเลยทำคลิปแก่ นี่อะไรแฟนหนู
นี่คือโทรศัพท์หนูนะคะ
มึงเข้าไปดูด้านในเลย ดูกล้องมันก็รู้แล้วแป๊บนึง
ทุกคนคะเราจะฝากกดติดตามช่องหนึ่งนะคะ ช่องหนึ่งนะคะเข้ามาที่แอป TikTok นะคะแป๊บนึง
TikTok เราโดนแบนนี่นี่ มาดูก่อนมึงดูก่อนก่อนจะค่อยโปรโมท
อ๋อ ไม่กู นี่เป็นอะไร หยุด
มึงกลัวใช่ไหม
<laughs> นี่ค่ะคือช่องหนูนะคะนี่นะคะ
ไปกดติดตาม ทุกคนกดใจทุกคลิปให้มันโดนแบนนะ
มึงมึงคิดว่าแอป TikTok คือสึกแบนหรือไม่ได้คนที่เขาทำ เหี้ย
ฉันภูมิใจที่ได้เป็นกระเทย
นี่มึงดูนี่ เหี้ยนี่เห็นไหม
ค่ะ
แต่ละคนนี่ลุกเราจะพาทุกคนนะคะไปกดติดตามช่องเพื่อนเราคนหนึ่งนะคะนาง ผู้ชายคนนี้นะคะก็คือ What ผู้ติดตามคนเดียวมาก
มันมันเป็นคนลาว
เป็นผัวของเพื่อนหนูนะคะ
ฉันภูมิใจที่ได้เป็นกระเท
ถ้าถามว่าไม่รู้มันไม่ใส่เสื้อว่าไอ้เหี้ยนี่มันไม่ใส่เสื้อนะคะเป็นเพื่อนผู้ชายนะคะ
ย มันเป็นกระเทยมึงเสื้อกู
มันป่าไปกระเทยมันทำเหมือนตัวเองเก๊กโดไปที่โรงเรียนบรรดากูสักยับ
เลยไหม
ย่างอีกคนหนึ่งที่กูจะไป
มึงด่ามึงด่าที่ช่องกูเลยมันไม่ได้ดูช่องกูมันดูช่องมึง
กูจะไปจานไอ้เหี้ยคนหนึ่งนี่ อันนี้คือคำบูนดูมันโอ้กู
กูกิมมี่นาโตะเนาะ
เอื้อกูเจ็บต่อความรัก
ก็ไม่ว่าคันพี่เบา
เอื้อ
ใจ
เอื้อ กูไปจานมันเสร็จไปที่โรงเรียนอยู่เพิ่ม
อืม
กูจะไปจานเพื่อนกูแป๊บ แล้วคนนี้นะคะกูติดตามได้นะคะเขาเป็นเพื่อนสนิทหนู
กูจะเป็นหัว
นี่ ไม่มึงเอาคลิปไหนหรอนี่ค่ะคือเพื่อนสนิทหนูนะคะกดได้ค่ะ
มันมันสอนให้ตอนนี้มันเล่นเกมด้วยกันได้แล้วนะคะพวกมึงต้องแอร์กันเป็นเพื่อนให้ได้
นี่คือเพื่อนสนิทนะคะกดติดตามได้ค่ะแล้วอีกคน
ฉันภูมิใจ
จะเพิ่ม
ที่ได้เป็นกระเท
และอีกคนนึงนะคะก็คือคนนี้ค่ะก็คือเสือ
ย
นี่ค่ะคือคุณเสือ
เสือชอบแกล้งคนเหรอ
เบา นางอีกคนหนึ่งไอ้เคียด
นี่อีผีนี่มาแต่ไหนไม่รู้
ไม่รู้มันไม่รู้
ใช่ เอฟ ซี เปล่า
นี่ มันบอกว่ามีเมียหน้าเหมือนเด็กมากกูดูคลิปมัน ไม่รู้
อ้าวไม่เลยแบบ
และอีกคนนึงนะคะหนูก็จะบอก
นักเรียนอยู่ข้างหน้าเขาแรด
อันนี้ค่ะเอา
เอาแคปไว้มึงกูหลงแคปกูแคปถ้าทีกูชอบจำหน้าต่อ
โอ้โหหน้ามึง
เออดูหน้ากูนะ
หน้าเฮียมาอีมิตา
ดูหน้ากูนะ
โอเค นี่ อันนี้ค่ะเขาซ่องเพื่อนอีกคนนึงนะคะนี่เขาไปส่องมัน
นี่เดียวก็ทำใจพี่บันโคย นี่มันมา
เทปะล่ะเพื่อนหนู
มามาห้องกูมันเหมือนแปลกๆมากยิ้มเลยนะทำไมเขาชอบทำไมมัน
ไอ้เฮียนี่นะ
เออทำไมเขาชอบยิ้มมาห้องกูแล้วก็ยิ้ม มึงไปดูต่อเถอะดูก่อน
บ๊ายบายนะเพื่อนเจหล่อปะล่ะเพื่อน
อันนี้ยิ่งน่ากลัว
ไม่ใช่ที่โกหก
เปล่าโกหก ถ้ากูโกหกมันจะเป็นแบบนี้
เพื่อนหนู <laughs> เพื่อนหนูหล่อปะล่ะ
มึงอย่าผลักกูอีนี่ไม่ใช่ช่องมึง เอาก็กลัวมันไง
เพื่อนกูอยากให้เพื่อนกูกลัวแบบนี้บ้างกลัวกูกูเดินผ่านไปกบหัวให้กูอย่างนี้เวลากูเดินไปปุ๊บโอ้ ตบตบหัวกูทุกวันไอ้พวกเพื่อนที่โรงเรียนกูนี่แทนที่จะก้มหัวให้กู
มึงอย่าพูดเลอะ เพื่อนกูเหมือนกระเทย
กูมันเป็นผู้หญิง มันไม่เหมือนกับที่ห้องเนี่ยเหมือนกับแถวที่
มึงอย่าพูด
พูดแล้วมันก็น่ากลัว ไม่พูดพูดก็เป็นงูอยู่แล้ว
โอ้มึงแป้งกว่ามึงเนี่ย
ไม่เสีย ไม่เสียเมียที่ไหน จิโร่ถึงได้กูเป็นทอมกูเป็นมึงอีจิโร่กูบอกว่าเขาที่โกหกนะ นั่นคือมึงอีจิโร่ ที่ชื่อสวะเด็กที่ไม่ร้ายที่นี่ไม่ใช่สวะ ไม่มึงเป็นของกูอ้วน
ฮัลโหล ฮัลโหล ใครนะ ใครนะ
ถามด้วยใครน่ะ
เธอคือใคร
ขอให้พรุ่งนี้เวลาไปโรงเรียนครบนะ เรียนพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะไม่เชื่อนะ
บ๊ายบายงั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด
แล้วเพื่อ
subscribe ด้วยนะคะ
กูขอพรุ่งนี้กูไปโรงเรียน
ออกกันออกออกก่อนแล้วเราจะพูดเราไปพูดที่ในนี้กัน
ที่ไหน
นี่นี่นี่งั้นเราไปดูในที่นี่นะจะบอกอ่ะ นี่นี่นี่ เอาบอกเลยมันจะได้กล้องใหญ่ๆนะ
อืม
ฉันภูมิใจที่ได้เป็นกระเทย กระเทยกระเทยเอาอย่างนี้ไม่หันมา
อีดอก
ฉันภูมิใจ
โอเคนะคะทุกคนคะก็คือฝากบอกด้วยนะคะพรุ่งนี้เป็นวันไปโรงเรียนนะคะวันสอบเดี๋ยววันหน้าก็ไม่ได้สอบแล้วหนูก็
พอใจละที่เป็นกระเท ย
เออมันบอกว่าเมื่อวานนี้อ่ะมันมันจันใช่ไหม มันบอกว่าเอออะไรนะ
หนูก็จะฝากซ่องเพื่อนหนูนะคะ
มันบอกว่ามันจันเป็นวันนันรู้ ทุกคนว่าไง
กูช็อกตายโอ้ยวินหัวตายโอ้ไม่จี
มึงดูมึงดู TikTok มันนะเต็มแต่อะไรนะ
โตเกียว
น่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 อีเธอไม่ละ
กูแกล้งทำเป็นว่าร้องไห้โอ้โรงเรียนสุดท้ายฉันก็ใกล้ที่เรียนจบแล้วต่อแหล
มึงยังไม่ได้เรียนจบเลย
ฝากกดติดตามช่องหนูด้วย
เอลบีนะคะไม่รู้มันสิบเอ็ดปีแล้วมันเรียนป สี่ทำไมวะ
กูจะถามมึงคำหนึ่งก็คือแอปตัวอีวินตาสิบเบนเวทพ่อไผ่
ไม่ต้องกดใจกูทุกคลิปนะ เสียใจ
หนูฝาก
ดูเพื่อนดีมีนากู
หนูจะฝากกดติดตามคนที่หนูหนูเพื่อนหนูแท้นะคะนี่คือเพื่อนหนูนะคะกดติดตามนางหน่อยผู้ติดตามนางนี่โอ้ไอดับยูนะนางเป็นเพื่อน นี่นะคะฝากกดติดตามนางหน่อยนะคะนี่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 กดติดตามนางหน่อยนะ นะนี่กดติดตาม นะ
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย
นางอีกคนหนึ่งกูจะโปรโมทช่องให้มัน หนูเกลียดคนหนึ่งนะ
ทำไมมาดูช่องคุณล่ะ
เพื่อหัวมันไม่ใช่ดูหรือไม่ดู
เออไม่ดูหรอกเนาะ
ไม่คนหนึ่งกูจะกูเกลียดเหมาะสิบหายกวนตีนกูทุกวันนี่ แต่กูเราก็หามแป๊บ มึงนี่สร้างแอป TikTok ช่องใหม่ โดยการทันทีจะกดติดตามกูกลับ ทำตาน่ารักหล่อตายแท้ เนี่ยผู้หญิงมากันซ่อมันเบิดไอ้เฮียเนี่ยมันมีดูซ่อมันยังไงวะ
ใช่
อี น่าขยะขยะ หนูประจานมันนะคะหนูประจานมันค่ะ นี่คือคุณโปเต้นะคะ
อันนี้มีการตัดต่อนะคะแต่ก่อนนะคะเราถ่ายเรื่อง Roblox แล้วก็จะไม่ตัดต่อ
อันนี้ค่ะคือคุณโปเต้นะคะอยู่หน้ามันไว้นะคะจำหน้ามันค่ะ
ไม่จำ
กูเกลียดมึงนะ โอเคจบคลิปแค่นี้นะคะ
บายขอให้
ประจานนี้แค่นี้นะคะหนูประจานมันค่ะ
ไม่ต้องถูกหวยนะคะบ๊ายบาย
ฉันภูมิใจพอใจละที่เป็นกระเทยไผสิเว้าเยาะเย้ยกะสร้างเถอะเว้ยกะสร้างเถอะเว้ยปากคนระสิ่งอย่างสวยแบบอดทน บ่เคยสนคำคนนินทาบ่สนดอกนะคะ ไผสิเว้าคือไผสิว่ากะสร้างดอกค่ะฉันบ่สนใจ เป็นกระเทยแล้วมันผิดหมองใด เป็นกระเทยแล้วมันผิดหมองใดไผหลับบ่ได้ก็ตายโลดเด้อสู โลกนี้ต้องขาดสีสันถ้าบ่มีหมู่ฉันหลักก็ลองมึงดู บ้านใดบ่มีกระเทยถือว่าเชยเชยบ่ทันหมู่เดี๋ยวนี้เฮงออกแม่เพพันเพื่อนสาวทั้งนั้นละแตกอยู่อู้กูดนตรีหมอลำมึงดูขนาดกูสอนเต้นก็ยังเป็นกระเทยแมันบ่คำแม่ค่ะ